กำกำ
ไอเอกมาแล้ว ไอ้หามาแล้วเฮ้ยแล้วสูขอยังหมอรถไหนเอกสูยังหมอลงมานี่สูไปจอดจอดรถ
ขอชมวัตถุดิบวันนี้หน่อยครับ
หมูป่าครับ
มาปู
ครับ ลูกกำพร้ายังมีนี่อยู่
โอ้
ก็หายิงไม่ได้ตะกี้นี่ ยิง
อันนี้บะแต่บัจเจจีนพิเศษเนาะ
เข้าใจครับเข้าใจครับเนี่ย
แล้วเอาเมนูนี้มาเอาใบจันมาตัวครับ
แต่มันนี่ตำบลนี่มีอยู่แค่เราขึ้นไปซ่อพอตำบลเนี่ยกันเนาะ
อ๋อ ครับครับ
วัตถุดิบมันมันไม่ยากแต่มันนี่เปลือก
ครับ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 
ก็อันนี้อะไรครับอันนี้อย่างน้ำเหลือนี่
อันนี้ตำน้ำพริกมารอตั้งเมื่อสองวันก่อนแล้วนะครับ
อันนั้นอย่างครับเนี่ยเขาจะปลาแรดอะไปนะ ฮะอันนั้นปลาแรดกัน ฮะอันนั้นปลาแรดกันนะอ๋อ
อ๋อไม่ใช่ครับนั่นปากเกตที่เมี่ยงครับครับครับ
ได้เบรกหรือว่าปาก
หาเหรอ
ไปหาวัตถุดิบ
วัตถุดิบหล่นไปหล่นมาแต่บนเนี่ยวัตถุดิบอ่ะ
อันนี้คือที่มาของคำว่าลายหม้อไม่ใช่ลายถ้วย
อ๋ออันนี้ เขาไม่ใช่ครับผม ตะกี้วัตถุดิบในการทำอาหารหล่นไปหล่นมาแต่หมดนี้นะครับ
อาจจะหม้อนี้กะหม้อนี้กะ
ว่าวัตถุดิบวัตถุดิบวัตถุดิบสีลายโก้งอ่ะหล่นไปหล่นมาแต่หมดแล้ว
นึกว่าวัตถุดิบหม้อนี้ที่หล่นมาหล่นมาหรือหม้อนี้
ไม่หล่น
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาคนนี้มาธรรมดานะ
โอ้แน่นอนแน่นอน
อู้เข้าเข้าอู้กับหมาก็ได้ใช่ป่ะเอ๊ะมันหูความนะฮะ เออ
เอ๊ะมามาสิถ้ามีเซนส์อยู่หน่อยอะไรล่ะ
ถ้าจะไม่ถ้าจะบานยางกันยางย่างอะดอกดอกดอก
อันนี้เป็นหน่วยหาวัตถุดิบ
อืม วับ วับ
ไอ้โจยังต้องกำใบจันไปตัวเอง อันนี้ใส่หย่อนไปก่อนนะครับ
อ๋อแห้งมาถึงมะลูน
โอ้ น้ำซ่าเนาะ <laughs>
แก้วแรกเนี่ยมันช่างโคมคืนเสียเหลือเกิน ขนาดว่าแฝงหน้าบดีมางามก็กินกันอยู่เนาะ ก็มันหวานในเฮลบอยนี่มันจะเสี่ยงมากี่ขวดฮะ
ซอยเลยแม่มันนั่งอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ทำเมนูเหรอครับ
แกงเหมือนแกงเหมือนแกงเหมือนเออ
แกงเมือนหมูป่า
เออไม่ใช่แกงแกงไหนลูก
อ๋อ
โอ้ถ้าแกโซ่ได้ตะกี้
โอ้ที่เป็นยิงที่ผมได้ยินเสียงต้มแต่กะ
ครับนี่ไอ้ไอ้นี่ครับไอ้ไอ้นี่ไปเอาวัตถุดิบมาเลยครับ
อ๋อ
หาวัตถุดิบตะกี้นี่เลย
เอาที่ลอกหนังลอกเสื้ออะไรกันนะลอกหนัง
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ที่ลอก
หมูหมูจะมาลอกครับ
อ๋อ หมูเฮามีการลอกเสื้อเนาะ
มีมามีครับกินซด
อ๋อ
ซดแบบ
อันนี้ขาดมาได้หน่อยนี่นะมาได้ขาดมาได้เป๊ะ
อันนี้คือผงผง
โกกะลี่ครับมันใจกัน
โอ้ยผงโสเพณี
องโสเภณีองโสเภณี
<laughs>
อะไรไก่ก็นะอัญชลี ปู
อันนี้ใบอย่างก็เนี่ย ฮะวางแคน วางแคน
ใบจานครับใบจาน
โอเค วางแคน
ใบจานนะ อ๋อเฮ็ดไปแก้
โอ้ยใส่พริกหมดเลยอ่ะ
นี่เหรอใช่ไหม
มันมีอยู่แล้วเอาก่อนได้บอกเอาเลยบอกมันจะมันมันเก่งหมดหรอเก่งหมดพี่สอน
อ๋อเดี๋ยวก็แบ่งเอาเดี๋ยว โอ้ เออเก่งคนเดียว
หมอโมอันนี้
มันก็เก่งหมดหรอบอก
ตาโมอีจีนเป็นกิโลบ่เด้อ
เออแล้วคั่วก่อนเดี๋ยวก็แบ่งไว้ถ้ามันแบบเผ็ดก็ใส่
ตอบนะ
แปดสิบแปดสิบ
ผม
เออ
เอ้ย
ตอบนะ
ก็หมูโซ่ในแต่แม่ยังแม่
แปดสิบแปดสิบ
ก็อะไรกันแค่น้ำพริกนี่ลูกฮุกอ่ะจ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 ะแกงก็ดู
คิดว่า คิดว่าก้าวเปล่ากับแก้ลูกกับขายอะไรแปลง
ฟองฟองฟอง กระผงกะหรี่ซองเจ็ดบาทสองซองดอกฮะห้าบาทกะปิห้าบาท บอยจอนสิบบาทจะคอยพริกหนูแดงนี่
สี่ร้อยไป
แค่สี่ร้อยไปจะเครื่องแกง
แป้งเหลือจีนก่อนมาเนี่ยเนี่ย
เออได้เรื่องกว่า โอ้โห ถ้าเราวิ่งใส่หมดเลย
เฮ้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
ก็
เสียไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับฟังเดี๋ยวครับ
ก็ย้ายก็ย้ายว่าไปยิงยิงมาแต่กี้มันมีการแมคโครเลยผม
โอ้อันนี้อย่ามาฟังเดี๋ยวฟังแผลเลยเนี่ย
นี่เนอะนี่เนอะ
เออพอแล้ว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 
กินมาดิกินมาดิ อันนี้นะ
ใส่เครื่องเดียวใส่เครื่องเดียว
นี่เนอะของจริงนะ นี่นี่
ไปสีมาไปสีมาไปสีมา
นี่เนอะอันนี้อันนี้หอยโจเนอะนี่หอยโจเนอะ
เฮ้ย
มันจะ
หมายให้มันละ
อันนี้หมูหมูเต๊ะแล้วเนี่ย
มาเข้มข้น
หมูเต๊ะแล้วได้เห็นนี่หมูเต๊ะนี่หมูเต๊ะ
จุทั้งหลังที่โซ่บนแปะตะกี้นะ
เออ
หมูแปะ
โอ้โหดีกว่าฟังเลยมันมาเข้มข้นเราเต็มเลยบ่อยแล้ว
พอแล้วพอแล้วเครื่องเดียวใช่ไหม
แต่กันเดียวละ
เออเครื่องแก่เนี่ย
โอ๊กอันนั้นแบบโอ้ยเนี่ย
เราก็โค้ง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 เนี่ยนะ
ก็ที่ว่าได้ยินเสียงต้ม
จบไปจบไปเอามันมันก่อนนะ
ได้ยินเสียงต้มแต่ยี่ก็ตัวเนี้ยครับ
อันนี้ครับแถมเขาได้ลูกกำแพงไปไหนเอาล่ะลูกไหนเอาล่ะแต่โค้งใส่นี่แต่นะแม่
อันนี้เนอะอันนี้เนอะอันนี้นะหอยโจของมันนะ
โอ้
เตี้ยเนาะ พี่เก่งมั้งเนี่ยกี่เตี้ย
โอ้ก็ยังบักใส่ใส่หมดใส่หมดเนี่ย
โอ้กินมันหืนนะ
ใส่หมดเนี่ยรับเชื่อให้แกรับ
ถ้ามันมีเครื่องเนี่ยได้
เอาไปแกะเถอะแกะเถอะ
มันน้อย
โอ้จะไปใส่มดมันมด
มาใส่มดมาใส่มดใส่มด
เออเชื่อค่ะเชื่อค่ะ
จริงเชื่อให้ไงแกน
มาขีดน้ำเหลือแก่น้อยเดียวพอแล้วแค่เดียว
แกนแกนกินฟังเถอะ
มันใส่ได้เก่งหมด มันเครื่องแกง
หมูป่าหมูป่า
ใส่เชื่อ
เชื่อแฮเชื่อแล้วกินมาได้เนอะอยู่ไหม
เออเออ ได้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 ก็ใส่
โอ้มันมันจะเผ็ดนะเนอะ
ยิ่งเป็นห่วงไอ้รักตัวเอง
น้ำแฮม โอ้แฮมบัใส่เพชรแฮมบันี้
แล้วมันจะตื่น
โอ้อันนี้อันนี้กะกะไอ้ก็กะไปกินไปบอลเมื่อคืนอยู่
แฮมบันี้เพชร
ยายาไปบอลเมื่อคืนอยู่
มันมาจี้นอกเดี๋ยวจับแหเออบอกเพชร
มะฮงมันจะตื่นมันกินเผ็ดมาได้
กินได้
ได้หรอ
กินใส่แปะกินใส่แปะ เพราะอันนี้กินหมูเต้นนะผมเนาะ
แน่นะกะ
มันอย่ามาแดงผมไปที่กินแหม่นะ
เขาเลื่อนมาประตูนไปที่ประสูนไปตะพ่องนะกะ
เออ อันนี้แบบเจ๊จีนเนี่ยที่ล่นไปล่นมาตะกี้เนาะ
มันหายไปไหนนะ
เออตอนนั้นมีหลังรถไอ้โจมาแล้วมีหลังรถมาแล้ว
โอ้แม่แล้ว โอ้แม่แล้วเบอร์อย่าให้มาโดนยอบกับเนี่ยเบอร์
แกหันล่นไปล่นมาตะกี้แล้วกระสอบแมงอยู่หลังรถโจอะ
เพราะว่ามันมันฟิตมามันก็อย่างกันธรรมดาถ้าว่ามันโกงมาแล้วมันฟิตมาไง
แล้วมือกินอย่าสั่นนี่อย่างนะฮะ
เอาเลยอันนี้หาเนี่ย
เดี๋ยวขอเปิดเครื่องหน่อยได้ไหมครับ
จีมะจีมะจีมจีมจีมน้ำมั้ง
โอ้
เอกจีมน้ำมั้ง
เออไม่จามนี่เนาะ
จีมน้ำจีมน้ำ
ไม่จามนี่ซ้ายเลยเออ ผงกะหรี่
อุ่นว่าอุ่นว่า
เป็นได้พ้องครับ
ใครเนี่ยเพื่อน
แค่ผงกะหรี่เลย
ขาดทุกอย่าง
ครับผมนี่ครับผมนี่ครับผมนี่
บอกใหญ่ดีป่ะ
เออเออผมนี้หรอ
โอ้ลืมไปอ่ะเออต้องมาแต่เจ้าไหนฮะแหวนละ
โอ้อันนี้ขึ้นไปกินในป่าเลยครับ
ไปเก็บในแพร่มาครับผม
อันนี้เป็นอย่างครับ
ชูรสโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผักผักครับผม
สมุนไพร
ไปเล่าได้ป่ะ
สมุนไพรครับแหกภาษี
ไปเล่าดูป่ะได้เขาเขาจะไปเช็คได้หรอกไม่โทรศัพท์เองก็จะเช็ค
แปดแปดแปดอย่างเขาเลยเจ้าอะ
แปดสี่
หกแปดสี่เต็มเต็มเนาะ
เต็มเต็มครับ
ตายละตายละได้กินฟรีมั้ยละกะมื้อนี้
ถูกไหมเถอะ
ฮะ
สี่แสนสาย
สี่แสนปลาย
เนี่ยครับเลขรถเต็มๆแล้วครับส่งส่งไปทะเบียนได้เลยครับผมหกแปดสี่ครับผม
โอ้อันนี้อย่างนี้ครับอันนี้อย่าง
ฮะ
อันนี้อย่างเนี้ย
อ๋อน้ำตาลครับ
น้ำตาล
ใส่สองแสนช้อนนะครับผมให้มันบลามครับ
โอ้ โอ้นี่เป็นหัวเจื้อมันนะครับ
หัวเชื้อครับผม
โอ้
พอแล้วร่างมึงจะไปเวอร์
อันนี้จะทำให้รสรสชาติของ
กลมกล่อมมือ
หมูป่าดีขึ้น
แม่นครับเขาต้องใส่น้ำตาลน้ำตาลให้ตัดตัดกลิ่นหมูป่าครับ
อ๋อ ตัดกินหมูป่า
เฮ้ยเราหมู
เฮ้ย
หมูมีอยู่ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าในหม้อนี่ไม่ใช่ไง ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวว่าเรียบร้อยนะ
ใช่เหรอ อันนี้มันหมูแดงแล้วนี่
ยังมีชีวิตรอดอยู่ นั่นน่ะอันนี้อันนี้อันตัวลอมมันอันตัวลอมมันแล้วเนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็นหัวหน้าไพร
เนี่ย
ไม่ใช่สมุนไพรเนาะ
แน่นอนแน่นอน
นี่หลายเชฟบ่เฮ้ยมันน่ะ
ปวดน้อย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับมันมีขาด
ฮะ
น้อยมากอะ
ขาดไปหน่อยครับ
แค่นั้นพูดเนี่ยก่ะวะ
ผงวิเศษ
อันนี้อันนี้คือสกัดมาเป็นผงแล้วเหรอครับ
มันเป็นผงวิเศษครับผมมันจะทำให้รสืชาติกลมกล่อมและก็หอมขึ้น
อือห อ
ใส่ใส่ใส่น้ำมาได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปไป
ฮะ
ใส่น้ำมาได้
เนี่ย
ขึ้น
<laughs>
ใส่ขึ้น เมนูเด็ดของเราครับเมนูเด็ดแต่
เอาปิดฝาก่อนครับปิดฝาก่อน
ครับหมูป่า
นี่เราจะออมไว้ประมาณ
สี่สิบนาทีครับผม
สี่สิบนาทีโอเคครับ
ครับ เพื่อให้น้ำมันแห้ง
โอ้นี่ไอ้อู่มาร่วมคลิปเฮาไปคลิปแรกนะครับ
แม่ครับผม
โอ้ ลูกตั้งแต่มันเนี่ย
อูหมูปิ้งนมสด
อู่หมูปิ้งนุ่มสด
ครับผม
หน้าบ้านร้อง
แม่บ้านร้องครับผม
อืม
ข้างครัวเจรันครับ
ข้างครัวเจรัน อันนี้ต้องมีแก้โฆษณาหน่อยเนอะ
มีมีครับมีต้องต้องแบ่งแก้โฆษณาครับผมที่ครับ
มีต้องมีก็มีแก้โฆษณาหน่อย โอ้ย
ไปจัดขึ้น
โห ใส่เกือบลงมาอีกอ่ะ บ่โทษโกงโทษเกือบก่อนไง นี่มันแต่งแต่งตัวมันยังตีใหญ่แล้วนะ
ฮะ กินแห้งมั้งล่ะ แต่แห้งละ
แค่จี้มันเมื่อกี้มันแบบอย่างสักอย่างเลยดีพอละ จิ้มน้ำกันจิ้มน้ำก่อน
อย่างแค่นี้ แห้งน้ำกันป่ะ
โอ้โหอันนี้ก้านอย่าง
เอ้ย
ฮะ
อย่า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 
อันนี้ก้านอย่างนี้ก้านอย่าง
ยอดสมุนไพรก็ใส่ไปแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ
ใส่ทุกอย่างใส่หมดครับ
หัวหน้าภัยไม่บนก็แค่สมุนไพร
สมุนไพรเนาะ
หัวหน้าภัยบน
โอ้เรื่องไหนอย่างนี้อย่างบางครับ
มันจะเป็นปีครับเลยครับ
ปีอยากกินข้าว
เวลานี่มันเวลากินข้าวหรอ
แซ่บแล้วอยากกินข้าวไว้เนาะ
แค่ไผ่แค่ไปหู
เอาไม่ได้พอแค่ขายแล้วเขาว่าไส้อั่ว
เดี๋ยวอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
แค่คนหมูจัก
โอ้แค่ไผ่นะเขาเว้ย
อันนี้เมนูพิเศษได้เลยครับ
ได้แล้วครับ
ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยครับ
โอ้น้องมนน้องมนโชว์แล้ว
แมงมุนที่นี่ใส่หมวกกันน็อกทุกตัวละ
ใครแน่น้องเด็ก
ให้อูไว้
อ๋อ แกงเนื้ออย่างเหรอ
เป็นฟอง
เนื้อหมูป่า
แกงเนื้อหมูป่า
ใส่ใบจังไข่
ใส่ใบชะไคร้ ใส่ยอดสมุนไพร และใบจัน แต่ถ้ารู้ต้องก่อปุ้นเหรอ
เสียมมีครับ
เสียมมี
เสียมไปแล้ว
โอ้ เมนูเขามา อันนี้มันงัวป่าแล้วนี่
เอาตัวเล็กดีกว่า
โอ้ตัวน้อยว่ะ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอ่อนกำลังอ่อน
ห้อยโจลงมา ห้อยโจลงมาไปอย่างคุณเอามาเฮ้
โจมานี่ โจ โจคิงมานี่เร็ว โอ้คิงไปอย่างนี้วะน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะไม่กันแล้วไม่กันแล้ว
เอ็นดูเอ็นดูน้ำตาปลาไหลคิงว่ะ
หยัง
กลัวเขาใส่พริกเผ็ด Very good very good
นายทหารจะกินหนังครับ
พอดี
อันนี้หนังอันนี้คือส่วนที่เราของแหม่ป่า
กินได้ยังกินได้แล้วมาตั้งนะตั้งนะกินแล้วเหรอมาทำแล้วเหรอเข้าใจ
เป็นได้บ้างครับหมาป่า
หมูป่า รอบแรกอ่ะ มันแข็ง พอแล้วน่าจับละ พอแล้วมันหนามันงอดมันงอดดี
โอ้ลูกกำไผ่ติดเตี้ยวอีกอ่ะ
ใช่เปรี้ยวมันร้อน เนอะ
เทคนิคคือ
ได้ละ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 
ไอ้นักไอ้นั่งวิ่งมาไหนวะแฮมหอนเราก็
เอาหนึ่งสองสาม
อยู่ได้มาหลงหมดกัน ฮะมันเพิ่งใจบุญแล้วแต่
อะไรอย่างเนี้ย
เอาไปก่อน
หนาวเลยหนาวเลยแล้วไม่ได้มาได้ละได้ละ
เออเออเออ
สองอัน
สี่สี่สี่ป่ะสี่ป่ะ สี่ป่ะ
สี่แล้วจ้าลูก
ถ้ากลัวมันตกหัวเว้ย
โอ้ใครจะเล่าให้นั่งแต่นั่งเลย
เดียวเดียวป่ะ
แกมาถึงพูดอื่นอ่ะ
โอ้ไอ้นี่มันก็โอกไอ้แน่น่ะโอ้
ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยผมเข้าใจมันดีมันเนี่ย น้ำเข้าหูว่าได้หมดเนี่ย หูเพียบเลย หูอื้อ
ให้ให้อยู่ไกลให้บอกค่อยตาน
เฮ้ย
มันมันแบบ ตาน หมูเพียบเลย
ระเบิด
เออ ก็ถ้าผมยังแปลกแน่อย่างมาม่วนเนี่ยนะครับ
ก็ว่า
ฮะ
โอ้ไม่แม่หมูม้วนนะครับเนี่ยเมากับป่ะ
คิง คิงเหมือนอะไรคิงมันอย่างไร แฮ่มันจะเหมือนเปิ้ลเนอะไม่ใช่ฮะใจหินนะบ่ะฮะ
ไอ้ใจยี่นี่อะไร
ฮะใจหินฮะเหมือนเปิ้ลนะบ่ะ
ไอ้อะไร
ฮะที่เป็นลม
โอ้เอาเป็นลมก่อนเป็นหน้าร่องกับผม
โอ้โอ้พอดีเหมือนกันเอาเอาอันนี้เอาแน่ไปต่อ
ถ้าล้มขึ้นจะได้เหรอ
โอ้ลงเครื่องบินแล้วลงเลย
หมูตกน้ำ ไม่หมูน้ำตกค่ะ ไม่ใช่หมูตกน้ำนะหมูน้ำตกค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาทำหมูน้ำตกกันนะคะ
หมูน้ำตกใส่แมงนูน
อ่า
ใส่แมงนูน
ว่าจะ
แมงนูนนี่เป็นแมงนูนนะครับไม่ใช่แมงนูนแมงนูนแมงนูนนี่ลำ
ไม่รู้ อ๋อโอเคโอเค
มันจะเป็นส้มมาคืนแต่เนี่ยส้มมาวัน
เป็นแมงงูน
แมงนูนหัวเขียว
แมงงูน
แมงนูนหัวเขียวพันใหม่ครับ ลำ
โอเคโอเคครับโอเคครับ
มันลำ แมงนูนหัวเขียว มันต้องมี
ที่ที่ปัดไปปัดมาเนาะ ที่บี
มันต้องมีครับบีบี
อ๋อโอเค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 
บีไม่ใช่ปัด ปัดปัดนี่มันต้องปัด
ถอยถอย
เอาคนละวันละคน
เดี๋ยวคิงมาได้ไปคิงมาได้ไปห้าแพ้สนามบิน
ไปเมืองแล้ว
สนามบินมีกระป๋องแม่น้องแฮ
ตอนนี้มันดีก่อนตอนนี้มันจะเรื่องเก่ามันปล่อยไปอนาคต ชีวิตเรามี
นะครับ
ชีวิตเราย้อนหลังมาได้
โอ้ยไม่ใช่ใช่ไปห้าไปดอยไปห้าไปดอย
ไปห้าแม่ยี่หยัง
สนามบิน
บ่เคยไปห้าแม่สักกำเด้อเนอะ
แล้วถามว่างานกี่เรื่องแฮที่หอยไป
บ่ได้ไปไป
น้องฝูให้ไปน้องฝูให้ไป
แค่มาจอดมันพรุ่งนี้ละเฮ้ยระเบิดไหม
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
โอ้ยหาความรักความเมตตา
น้องปูน้องปู พี่ติ๊กไปไหม ไอโจไปไหม
โอ้ตะกี้บอกว่าไปห้ามแฮ บ่เคยไปห้ามแฮเนอะ
แล้วสมัยก่อนแล้ว
บ่เคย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 
บอกเอ๊ะจะไปจะไปอายเจ้าผู้ไปแห่นี่ก่อนเอ๊ะ
ถ้าบอกว่าแก้มาได้นอนแล้ว
เออไปก็ไผ่
ที่บ้านไม่มีดนตรีอ่ะ
นอนแล้วนอนแล้ว
เรา
ที่ไปก็ไผ่ที่ไปก็ไผ่ไปก็ไผ่ไปก็ไผ่โอ้แห่ก่อน
นี่มันแก้จมน้ำไอ้โจ้นี่จมน้ำ
อ้าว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 เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็มีอ่ะเฮ้ย
ลายน้ำลายน้
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยผม เนี่ยคนอยากท้องอ่ะ
อะไรครับ
ใส่ตามน้ำ
อ๋อ โอ้วิทย์งอนมากเนี่ย
เล่าเล่า
มินี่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 ฮานี่ ฮาเก็บไว้นี่
โอ้เกือบรองเท้าแก้วรองเท้าแก้วเลยเฮ้ยอะ
เท้าแก้วเท้าแก้วเท้าแก้ว
โอ้ยแรง
เนี่ยเนี่ย หาละ หาละไม่ได้กับแกเนี่ย
มาก็มาเหรอ อย่างก็อย่างก็
ใจเมียป่ะ ใจใจเมีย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 ป่ะ